สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ KKU The Idol ค่ะ รายการนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมคนดีคนเด่นคนดัง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำกิจกรรม หรือว่าการทำความดีเพื่อสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยของเราแห่งนี้นะคะ รวมไปถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายคนที่มีความฝันมีเป้าหมายของตัวเองนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็มายืนอยู่ที่คณะวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นค่ะ ส่วนแขกรับเชิญคนพิเศษของเราวันนี้จะเป็นใครนั้นต้องรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ KKU The Idol ของเราอีกครั้งนะคะ และตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่คณะวิทยาลัยการปกครองค่ะ และตอนนี้นะคะก็ยืนอยู่กับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้หนึ่งแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับทศพรปล่อยยิ้ม ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่ คณะวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นครับ ชั้นปีที่สี่ครับผม
อืมหนึ่งนะคะ ชั้นปีที่สี่อ่ะถามหนึ่งนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษอะไรที่ทำตอนนี้ไหมคะ หรือว่ากิจกรรมที่ทำเป็นเวลาว่าง
กิจกรรมเอาเป็นเวลาว่างแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ก็หลังจากเรียนเสร็จเนี่ยก็จะ เล่นดนตรีกีฬาประมาณนี้ครับ นันทนาการ
ค่ะเล่นดนตรีนี่เป็นดนตรีชนิดไหนล่ะคะ
ดนตรีก็เป็นกีตาร์
อืมเล่นกีตาร์ด้วย
ที่เรารัก
ว้าวถือว่าเป็นหนุ่มที่เล่น ทั้งกิจกรรมดีเด่นทั้งกิจกรรมแล้วก็การเรียนเลยนะคะอ่ะมายืนอยู่ในรายการของเราแห่งนี้แล้วถามถึง KKU The Idol ของหนึ่งนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าเป็นใครค่ะ
KKU The Idol ก็เป็นพี่รุจครับ
ค่ะ อ๋อพี่รุจเดอะสตาร์นะคะ
พี่รุจ ใช่ครับพี่รุจเดอะสตาร์
ทำไมถึงเป็นพี่รุจล่ะคะ
อืมที่เลือกพี่รุจเนี่ยก็คือว่าพี่รุจเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีจิตสาธารณสุข
อ๋อ
จะเห็นได้จากว่าถึงแม้พี่เขาจะจบไปแล้ว แต่เมื่อ
ค่ะ
เมื่อมีการเชิญให้มาทำกิจกรรมหรือ
ครับ
ที่มีส่วนร่วมของทางมหาลัยเนี่ยพี่เขาจะอ่าก็จะมาเสมอ
ค่ะ อ๋อให้ความร่วมมือตลอดถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในด้านการทำกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์นะคะส่งเสริมมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิฑูรย์ ประเสริฐเจริญสุข ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ สิบสี่ คณะแพทยศาสตร์ ศิษย์เก่าเกียรติยศด้านบำเพ็ญประโยชน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผลงานดีเด่นที่ได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นผู้ดำเนินการกฐินสามัคคีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยเป็นรองประธานดำเนินการ ได้ปัจจัย สามจุดสี่ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นเจ้าภาพพิมพ์หนังสือธรรมะ เรื่องธรรมถึงใจ จำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม เพื่อแจกเป็นธรรมทานในวโรกาสปีมหามงคล สมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนมายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นผู้ดำเนินการจัดงานวันศรีนครินทร์ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า เนื่องในวันศรีนครินทร์ ได้รับเงินบริจาคทั้งสิ้น สามสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบเก้าจุดห้าเก้า บาท
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ หนึ่งอยู่ปี สี่ แล้วเนาะ อยากจะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเราบ้างไหมคะ? อา
ก็ ก็ ก็มีครับปัญหาที่อยากจะพูดถึงมากที่สุดก็คือ
ค่ะ
ก็คืออยากฝากท่าน เอ่อ ผู้ใหญ่แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ
อืมค่ะ ผู้ใหญ่เนาะ
ปัญหาความปลอดภัยของนักศึกษานะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า มอเราเนี่ยเป็น เป็นมอที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วผู้คนสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะ
อื ม ค่ะ มีผู้คนมากหน้าหลายตาอืม
อืมก็ อ่า เนื่องจากว่าคนเยอะเนี่ยมันเป็น อาจจะเป็นแหล่ง เป็นแหล่งทรัพย์
อืม
ทรัพย์สินของเหล่าโจรนะครับในการโจรกรรมก็
อืมค่ะ
ก็มีให้เห็นอยู่เยอะนะครับ
เนาะค่ะ
ก็อยากจะฝากผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเอ่อ
ล่าสุด
เพิ่มความรักษา เอ่อ เพิ่มการรักษาความปลอดภัยของนักศึกษามากขึ้นนะครับ อาจจะเพิ่มเจ้าหน้าที่ในการดูแล
ค่ะ อา
ตรวจเอ่อ ตรวจ ตรวจสอบ
อาค่ะ
อ่าแล้วก็อาจจะเพิ่มไฟในที่ที่มันลับหูลับตาคน อาจจะเพิ่มแสงสว่างให้มากขึ้น
อืม ค่ะ หนึ่ง นะคะ ก็ขอเสนอแนวทางเนาะ ด้านการเพิ่มแสงสว่าง แล้วก็ด้าน
เจ้าหน้าที่
อ่า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อะ ก่อนที่จะจากกันไปจริง ๆ เลย อยากจะให้ หนึ่ง เนี่ยฝากอะไรถึงเพื่อน ๆ ไหมคะ เพื่อน ๆ ที่มีความฝันมีเป้าหมายของตัวเอง อา หรือว่าใคร เชื่อแน่ ๆ แหละว่าจะต้องมีใครบางคนนะคะ เห็น หนึ่ง เนี่ยเป็น The Idol ในดวงใจเลย อา <chuckles> ฝากกำลังใจหรือว่าคำพูดอะไร ข้อคิดดี ๆ ให้เขา
อืม ก็อยากจะฝากถึง อ่า คนที่มีความฝันเนาะ
อา ค่ะ
คนที่มีความฝันที่ไม่รู้แหละว่าหลายคนเนี่ยเราก็ต่างความฝันกัน เอาเป็นว่าถ้าฝันแล้วเนี่ยก็อยากจะให้จริงจัง
อืม อืม
แล้วก็เต็มที่กับมัน
อืม
บางครั้งเนี่ยในเส้นทางของความฝันเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะครับ แต่ก็ผมเชื่อว่าพี่น้องชาว KKU ทุกคนเนี่ยในความที่ตั้งใจทำอะไรแล้วก็ทำสำเร็จแน่นอนครับ
อื มนี่ก็เป็นข้อคิดแล้วก็เป็น ฝากดีๆอ่าจากหนึ่งนะคะฝากไปถึง แฟนคลับทุกคนนะคะให้ทำความฝันของตัวเองให้ดีที่สุดกันเนาะค่ะแล้วรายการของเรานะคะวันนี้ก็มีเสื้อยืดเท่ๆตัวนี้นะคะให้หนึ่งไปใส่เล่นแล้วก็ช่วยฝาก
อา อืม โอ้โฮ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ฝากประชาสัมพันธ์เพจรายการของเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นธรรมเนียมของรายการของเราเลยที่แขกรับเชิญทุกท่านจะต้องทำท่าประจำรายการของเราอ่ะหนึ่งพร้อมไหมคะต้อง
<chuckles> ขอบคุณมากเลยครับ
sample ให้ดูไหม
พร้อมครับผม พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมเนาะอ่ะ สามสี่ เค เค ยู The Idol ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
ครับ
ช่วงสารพัดปัญหา ปัญหาที่เราจะนำเสนอในวันนี้เป็นปัญหาอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นปล้น จี้ ข่มขืน สาเหตุก็เนื่องมาจากถนนบางเส้นทางในมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นทางเปลี่ยว แสงสว่างไม่เพียงพอ เช่น เส้นทางไปหอกาญจนาภิเษกและเส้นทางไปหอเก้าหลัง ซึ่งเส้นทางทั้งสองนี้ตลอดสองข้างทางจะเต็มไปด้วยป่ารกร้าง ในช่วงเวลากลางคืนก็มักจะไม่ค่อยมีผู้คนสัญจรไปมา จึงทำให้สองเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเป้าหมายที่คนร้ายใช้ในการก่ออาชญากรรม
หยุดนะ นี่คือปนโจร ปล้นโจร โจรปล้นเอ้ยถูกแล้ว
ดังนั้นผู้ที่ใช้เส้นทางนี้โดยเฉพาะคุณผู้หญิง ไม่ควรขับผ่านเส้นทางนี้ตามลำพัง ควรหาเพื่อนร่วมทางไปด้วย หรือหากไม่จำเป็นก็ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว แต่ถ้าหากมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เส้นทางนี้จริงๆ ควรระมัดระวังและคอยสังเกตสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา